สวัสดีสมาชิก และ FC ทุกท่าน คลิปนี้แอดสิพามาเบิ่งแนวทาง หวยลาวงวดวันที่ 10 สิงหาคมพี่น้อง หวยลาวงวดประจำวันที่ 10 สิงหาคม กะเบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้อง เลขกะมีเข้ามีหลุด ก็เป็นธรรมดาพี่น้อง เลขใดบ่เข้าหุ้นใดบ่เดิน เฮาก็พักไว้ก่อน เฮาก็ไปตาม หุ้นที่มันเดินเลขที่มันเดินพี่น้อง เฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ถ้าถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เมื่อเวลาแอดลงคลิป จะได้บ่ผิดพลาดจะได้บ่พลาด ข้อมูลข่าวสารตัวเลขเมื่อเวลา แอดลงคลิป จะได้ทันต่อเหตุการณ์พี่น้อง เลขลาว หลุดมาสองงวดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกหลายๆแต่ว่าหุ้นอื่น ก็ยัง เดินดีพี่น้องเดินดีก็มี หวยห้าน้อยพี่น้องหวยห้าน้อยเขาติดต่อกันมา4 วันซ้อนๆนะพี่น้องหวยห้าน้อยแล้วก็ หวยดาวโจร เพราะฉะนั้น สมาชิก FC สามารถ ที่จะเลือกได้ ว่าจะตาม เลขใด หุ้นไหนที่มันเดินพี่น้อง หุ้นไหนมันเดินเท่ากับตามหุ้นนั่น ตามเลขนั่น เลข ของแอด คลิปที่แอดลง ก็จะมีอยู่หลักๆก็คือ มีหวยลาว ดาวโจรหวยลาวดาวโจรดาวโจรรอบปกติพี่น้อง แล้วก็ นี่เคอี หวยหุ้นนี่เคอี ส่วนมากก็จะเป็นรอบเช้าพี่น้องหวยหุ้นนี่เคอี แล้วก็หวย ห้าน้อย หวยห้าน้อย และอาจจะมี หวยรัฐบาลไทย มีเลขรัฐบาลไทย เพราะฉะนั้น ถ้าเลขใดบ่เดิน สมาชิก ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้องเบิ่งไว้เป็นแนวทาง ก็ เข้าไปเบิ่ง ไปตาม หุ้นที่มันเข้าพี่น้องหุ้นที่มันเข้าหุ้นที่มันเดิน หุ้นที่เดิน เฮาก็เบิ่งไว้เฮาก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้องเมื่อเวลาแอดลงคลิปเฮาก็จะได้เห็นทันท่วงที เมื่อเลข ถ้าเลขลาวบ่เดินเฮาก็พักไว้ก่อนพี่น้อง เลขลาวบ่เดินเฮาก็พักไว้ก่อนเฮาเบิ่ง เบิ่งการเดินของเลขซะก่อนถ้าช่วงไหนเลขเดินสูตรเดินเฮาก็จังตาม เฮาก็ไปตามหุ้น ที่มันเข้าหุ้นที่มันเดินพี่น้อง ช่วงนี้ก็มีดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์แล้วก็ หวยห้าน้อยพี่น้องช่วงนี้เดินดี หวยห้าน้อยแตกมาซ้อนๆ4มื้อพี่น้องน้อยปกติ บวกรอบพิเศษ สองรอบพี่น้องสลับกันไปสลับกันมาหวยห้าน้อย คลิปนี้แอดก็จะมาลงแนวทาง หวยลาวพี่น้องก็เบิ่งไว้พี่น้องเบิ่งไว้ เป็นแนวทางถ้าชอบก็จังตาม ถ้าบ่ชอบก็ผ่านแต่ว่างวดนี้แอดคิดว่า น่าจะเดินน่าจะแตกพี่น้อง เพราะว่าหลุดมาสองงวดแล้วงวดนี้ น่าจะแตก กลับมาเบิ่งกันเลยพี่น้องแนวทางหวยลาว งวดประจำวันที่10 สิงหาคมพี่น้อง หวยลาว หวยลาวงวดวันที่10 สิงหาคมพี่น้อง ชุด เจาะ2ตัวบนล่างชุดเจาะ2ตัวบนล่าง ก็จะมี20 21 26 29พี่น้อง29กันกับ28กัน28พี่น้อง สายวิ่งสายรูด สายวิ่งสายรูดเด่น2พี่น้องเด่น2รอง3เด่น2รอง3ถ้าสมาชิกบ่ชอบตัวเด่น ก็คือเก่าพี่น้องถ้าบ่ชอบตัวเด่นก็เอาตัวรองมาจับ ก็จะได้ประมาณ30 31 36 39กับ38 38 28ก็คือตัวกันพี่น้อง อันนี้คือแนวทางหวยลาวงวดประจำวันที่10 สิงหาคม ส่วน ชุดเด่น ชุดเน้น กะเน้นไป2ชุดนี่พี่น้อง นี่คือชุดเด่น ชุดเด่นชุดเน้น อันนี้ก็คือแนวทางหวยลาวงวดประจำวันที่10 สิงหาคมพี่น้อง แอดก็ลงไว้ให้เป็นแนวทาง สมาชิกสามารถที่จะพิจารณา เลือกเอาว่าตามหรือบ่ตามพี่น้องก็เลือกเบิ่ง ถ้าถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง ถ้าถูกอกถูกใจถ้าชอบก็ตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็โชคๆมันๆขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ